ในคลิปนี้นะคะเปรี้ยวจะพาเพื่อนๆมือใหม่เนี่ยไปขึ้นเครื่องบินที่สนามบินสุวรรณภูมิกันนะคะ ที่ประตูไหนถึงจะถึงเคาน์เตอร์เช็คอินสายการบินที่เรากำลังจะเดินทาง รวมถึงวิธีการทั้งหมดเลยนะคะ ดูคลิปของเปรี้ยวจบรับรองว่าเหมือนมืออาชีพเลยนะคะ
ส่วนตารางบินแล้วก็ วิธีการ
PimcPimc Diary ค่ะ
Hi Hi สวัสดีนะคะเพื่อนๆกลับมาพบกับ PimcPimc Diary แล้วนะคะ แล้วก็คลิปนี้เปรี้ยวจะพาเพื่อนๆมือใหม่นะคะ ไปขึ้นเครื่องบินที่สนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งแน่นอนว่าที่สุวรรณภูมิสนามบินเขาใหญ่มากๆใช่ไหมคะ อาจจะเป็นเรื่องไม่ง่ายสำหรับมือใหม่เนาะดังนั้นในคลิปนี้นะคะเปรี้ยวจะพาเพื่อนๆมือใหม่เนี่ยไปขึ้นเครื่องบินที่สนามบินสุวรรณภูมิ ก็ไปดูกันว่าเราเนี่ยจะต้องไปลงรถหรือว่าออกจากรถแล้วไปที่ประตูไหนถึงจะถึงเคาน์เตอร์เช็คอินสายการบินที่เรากำลังจะเดินทางนะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวก็จะพาไปดูเลย รวมถึงวิธีการทั้งหมดเลยนะคะ ดูคลิปนี้แล้วสามารถเดินขึ้นเครื่องได้เลยแบบชิลๆสำหรับมือใหม่ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลย ดูคลิปของเปรี้ยวจบรับรองว่าเหมือนมืออาชีพเลยนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปขึ้นเครื่องบินตั้งแต่วิธีการแรกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินไปที่ประตูเราต้องลงประตูไหน แล้วไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์อะไร เคาน์เตอร์ที่เท่าไหร่สายการบินไหนนะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวพาเดินชมเลย แล้วก็วิธีการเช็คอินต่างๆเนาะก็เดี๋ยวไปพบกันเลยไปเดินทางกันเลยจ้า
สำหรับเพื่อนๆที่มาขึ้นนะคะ ถ้าลงแท็กซี่มาก็จะมีบอกไม่ต้องกลัวเลย จะมีป้ายบอกนะคะว่าสายการบินไหนเข้าประตูไหนนะคะ เราก็ดูตามป้ายนี้เลยนะคะ นี่มีบอกทั้งหมดเลยทุกสายการบินเลยนะคะ นี่ของเราบินเวียดเจ็ตก็มาที่ประตูที่2นะคะ
และเมื่อเราเดินเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะมาเจอกับนี่เลยเคาน์เตอร์แรกเคาน์เตอร์ CD นะคะ ส่วนเราบินไทยเวียดเจ็ตนะคะ ก็จะอยู่ที่เคาน์เตอร์ C สามารถเข้าไปเช็คอินได้เลยนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากเช็คตาราง flight ของตัวเองนะคะ ก็สามารถมาเช็คได้ที่จอตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปเช็คอินพร้อมกันเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เดินมา เพื่อไปต่อแถวเลยนะคะ วันนี้คนเยอะมากแม่มาเห็นตู้ kiosk พอดี ตรงนี้ก็จะเป็นตู้สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ต้องโหลดกระเป๋าสัมภาระไม่เกินน้ำหนักนะคะ สามารถมาเช็คอินตรงนี้ได้เลย ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ช่วงนี้เวียดเจ็ตคนจะเยอะมาก เพื่อนๆก็เผื่อเวลาเยอะๆนะคะ แล้วก็เคาน์เตอร์เนี่ยจะปิดให้เช็คอินก่อนเวลาบิน 45 นาทีนะคะ แล้วก็จะมีตรงที่ให้เราเนี่ยตรวจสอบไซส์กระเป๋าแล้วก็สามารถมาวัดได้เลย
สำหรับการเช็คอินนะคะ ถ้าถึงคิวเราแล้วเคาน์เตอร์ไหนที่ว่างอยู่เราก็สามารถพุ่งตัวเข้าไปเช็คอินได้เลยนะคะเพื่อนๆ ที่สุวรรณภูมิอะแอร์ออกข้างบนหรือออกข้างล่าง ข้างบนกับข้างล่าง
ออกข้างล่างเลย
ทำไมถึงออกข้างล่างอะ
เพราะออกข้างบนมันจะแบบมันจะไม่เย็น
หรอ
เออ
แล้วถ้าออกข้างล่างมันจะเย็นหรอ
ออกข้างล่างมันจะเย็นมันจะเย็นถึงคนมากกว่า
อ๋อ เพราะว่าอะไรนะ
เพราะว่าถ้าอยู่ข้างบนอะเพดานมันสูงมันแบบมันเปลืองพลังงานอะ
อ๋อ
ทำไมต้องให้ถึงมือด้วยมะ
ถึงคิวเราเช็คอินแล้วนะคะ ก็พุ่งตัวไปเลยเคาน์เตอร์ที่ว่างนะคะ เดินไปด้วยทุกเคาน์เตอร์เลยจ้า
ไปที่ไหนนะ
ฮะกระบี่ค่ะ สำหรับเอกสารที่ใช้ในการเช็คอินนะคะ ก็จะเป็นบัตรประชาชน หรือถ้าใครบัตรประชาชนหายก็สามารถใช้เป็นสำเนาบัตรก็ได้นะคะ หรือใบขับขี่หรือว่าเป็นพาสปอร์ตก็ได้ค่ะ วิธีการดูตั๋วเครื่องบินนะคะ flight เลขที่ของเราก็คือ VC 346นะคะ เวลาที่ประตูของเราเปิดก็ 10:05 นนะคะ gate ที่เราจะออกไปประตูที่เราจะไปขึ้นเครื่องนะคะ คือประตู B1 แล้วก็ที่นั่งของเราก็คือ 23E ค่ะ ส่วนเวลาที่เครื่องบินออกก็นี่เลยนะคะ 10:50 นะคะ เพื่อนๆเราก็ต้องไปถึง gate ก่อนเวลาเครื่องออก 15 นาทีนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มาการบินไทยนะคะ ก็มาเช็คอินที่นี่เลยเคาน์เตอร์ B นะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ไปเวียดเจ็ตนะคะ ก็นี่เลยเคาน์เตอร์ C เนาะเดี๋ยวเปรี้ยวพาเดินดูทุกสายการบินเลยนะคะ ว่าแต่ละสายการบินเนี่ยต้องไปขึ้นไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์ไหนนะคะ ไปกันเลย Bangkok Airways นะคะ ก็เคาน์เตอร์ D นะคะเพื่อนๆนี่เลย และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มาสายการบิน Air Asia นะคะ ก็เช็คอินได้ที่เคาน์เตอร์ F เลยนะคะ แล้วก็ Bangkok Airways ด้วยแล้วก็ Zip Air ด้วยค่ะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่จะทำ VAT refund นะคะ ก็เดินมาตรงสุดมุมเลย ถ้าเราหันหน้าเข้าสนามบินก็จะอยู่ฝั่งขวามือของเรานะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีลอสันด้วยเพื่อนๆ คิดถึงญี่ปุ่นเลย นี่ พอเราเช็คอินเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เดินตามป้ายไปที่ผู้โดยสารขาออกภายในประเทศนะคะเพื่อนๆก็เราก็ดูตามป้ายเลยไม่หลงแน่นอนนะคะ เดินตามลูกศรไปเลยจ้า และแน่นอนนะคะ เรามาขึ้นเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิก็จะมีนี่เลยสัญลักษณ์นะคะ นายทวารประตูยืน ให้กำลังใจเรา ใช่ไหมให้กำลังใจปะ พี่เดอร์ ยืนให้กำลังใจปะ หรือยืนคุม <laughs> แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่มาเวียดเจ็ตนะคะ ก็สามารถเดินเข้ามา ผู้โดยสารขาออกภายในประเทศ อยู่ติดกับเคาน์เตอร์เช็คอินของไทยเวียตเจ็ตเลยนะคะ นี่เลย ถ้าสมมติเราหันหน้าเข้าสุวรรณภูมินะคะ เข้าอาคารผู้โดยสารก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือสุดนะคะ โอเค เราก็เข้าไปกันเลย แต่พอเข้าไปล่ะ อาจจะถ่ายวิดีโอไม่ได้เนาะ เจอกันข้างในนะคะเพื่อนๆ ไปกันเลยค่ะ
ตามตั๋วหรือ boarding pass ของเรานะคะ เราต้องไปขึ้นเครื่องที่ประตู B1 นะคะ เราก็จะเลี้ยวซ้ายไปเลยค่ะ ก็จะเจอกับนี่เลยทางด่วนของเรา
เราก็จะเดินตามป้ายไปเรื่อยๆเลยนะคะ B1 นะคะเพื่อนๆ ไปเลย และแน่นอนมาที่สุวรรณภูมิบอกเลยว่าของกินจุกๆจ้ะแม่จ๋า มีที่ให้ช้อปปิ้งของกินร้านอาหารก็คือเยอะมากนะคะ ไม่ต้องกลัวหิว ใครที่ไม่ได้ทานข้าวมาสมมติออกไปเช้าก็มาหาอะไรกินที่นี่หรืออยากมาแบบช้อปปิ้งเพลินๆได้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ B1 เราก็จะเลี้ยวตามป้ายไปเลย ไม่ต้องกลัวหลงเลยจริงๆ เลี้ยวตามป้ายมาแล้วเราก็จะขึ้นบันไดเลื่อนไปเลยนะคะ ไปเลยค่ะ เมื่อเราตรวจสัมภาระเสร็จแล้วนะคะ เราก็นี่หมุนตัวมาเราจะไปขึ้นเครื่องที่ B1 นะคะ เราก็เลี้ยวซ้ายไปได้เลย นี่ไง นี่นะคะ นี่กระบี่ 10:50 ไปเลยค่ะ ถึงเวลาขึ้นเครื่องนะคะ เมื่อพนักงานเรียกแล้วเราก็มาต่อแถวเพื่อเช็คอินเข้าเกตตรวจตั๋วอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะเข้าเกตแล้วก็ขึ้นเครื่องเลยจ้า
สำหรับเอกสารที่เขาจะตรวจนะคะ ก็จะเป็นตั๋ว boarding pass ของเรานะคะ แล้วก็บัตรประชาชนนะคะ หลังจากนั้นเรียบร้อยเราก็เดินไปขึ้นเครื่องกันเลยจ้าเพื่อนๆ การดูที่นั่งก็ดูจากตรงนี้เลยนะคะ A B C ก็จะอยู่ขวามือ D E F ก็จะอยู่ซ้ายมือนะคะเพื่อนๆ
สำหรับระยะห่างของเบาะของไทยเวียตเจ็ตแอร์นะคะ ก็ประมาณนี้เลยเหยียดขาได้ สบายๆนะคะนี่ บริเวณที่นั่งด้านหน้าก็จะมีนี่เลย ที่วางเผื่อใครที่จะมานั่งทำงานนะคะ นี่หรือนั่งทานอาหารเนาะจะเป็นคู่มือนะคะ แล้วก็สามารถดูวิธีการใช้งานต่างๆได้ นี่เลย เก็บก็ง่ายๆ พับขึ้นไป หมุนตัวนี้ลงแค่นี้เองนะคะ ที่นั่ง 23 ก็จะอยู่ตรงปลายปีกพอดีเลยนะคะ
ต่อไปเปรี้ยวก็จะมาสอนวิธีการคาดเข็มขัดบนเครื่องบินนะคะ ก็จะมีนี่เลย ฝั่งนี้เขาก็จะมีรูสำหรับให้เราเสียบนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดังนั้นเราก็จะเอาทั้งสองฝั่งมาเสียบเข้ากันนะคะ ฝั่งซ้ายมือมาเสียบเข้าฝั่งขวามือ ให้ดังแก๊กแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ดึงสายให้พอดีกับตัวเรานะคะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ต่อไปจะไปดูวิธีการปลดออกนะคะ เราก็คืองัดตัวนี้ขึ้นนะคะ นี่ แล้วก็ดึงออกได้เลย แค่นี้เองนะคะ ง่ายมาก เขามีชานมไข่มุกขายด้วยนะจ๊ะ ราคา 90 บาทค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงสนามบินกระบี่แล้วจ้า ออกไปเฉิดฉายกันได้แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปกันเลย
ทุลักทุเลกระเป๋า2ใบ ขอบคุณค่ะ เราก็เดินต่อตามป้ายไปเลยนะคะทุกคน สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่โหลดกระเป๋านะคะ เราก็จะเดินผ่านตรงที่รับกระเป๋าอยู่แล้วก็สามารถมารอรับได้ตรงนี้เลยนะคะ ส่วนเรา carry on ถือขึ้นเครื่องเราก็เดินออกมาเลย บ๊ายบาย และตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่สนามบินกระบี่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหารถ เพื่อที่จะไปที่ท่าเรืออ่าวน้ำเมากันนะคะเพื่อนๆ ก็สำหรับคลิป พาเพื่อนๆมาขึ้น เครื่องบินจากสุวรรณภูมิมากระบี่ครั้งแรกนะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เห็นว่าคลิปนี้นะคะ เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเปรี้ยวด้วยนะคะ ไปดูกันว่าในคลิปหน้าเปรี้ยวจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปขึ้นเครื่องบินไปจังหวัดอะไรอีก ติดตามไว้เลยค่ะ บ๊ายบาย